สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู และท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับปี 2025 ปีนี้นะคะ ดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนที่ 4กำลังจะย้ายออกนะคะ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ซึ่งราศีเมษเป็นเรือนที่ 5 คือเรือนความรัก เกี่ยวกับบุตร เกี่ยวกับชื่อเสียงนะคะ เกี่ยวของชาวลัคนาราศีธนู ก็จะไป station อยู่ตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 กันยายนนะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วก็จะเดินถอยหลังกลับมานะคะในราศีมีนนะซึ่งจะออกจากราศีมีนอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ในปี 2026 เพราะฉะนั้นดาวเสาร์ที่เข้ามาทำมุม 90 องศาถึงชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็จะทำให้ทุกอย่างผ่อนคลายขึ้นแล้วหลังจากนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงปรากฏการณ์ที่ดาวเสาร์อยู่ 3 ปีที่ผ่านมานะหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกถึงความยากลำบากของดาวเสาร์นะคะ มีอิทธิพลกับคุณ 4 เรื่องนะ การงานสุขภาพ ครอบครัวนะคะ หรือว่าคนรัก หรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ partner หุ้นส่วนนะคะ หลายคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพ บางคนไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของคดีความนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ว่าดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นครั้งแรกนะคะ ระยะเวลาสั้นๆนะคะ ตั้งแต่พฤษภาถึงกันยายนนะคะ ปรากฏการณ์ Solar Eclipse ที่จะเกิดขึ้นในราศีเมษนะคะ ซึ่งจะเกิดในเรือนความรักนะคะสำหรับคนโสดหลายท่านก็อาจจะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะพบคนถูกใจนะคะ มาในลักษณะของดาวเสาร์คนที่มีอายุมีแกลบอายุต่างกันกับคุณนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่รอคอยการตั้งครรภ์ก็มีโอกาสสูงนะคะ ในช่วงที่การเกิดปรากฏการณ์ก็จะเป็นในช่วงที่ 29 นะคะ มีนาคมนะในปีนี้นะคะ จะเกิดปรากฏการณ์ Solar Eclipse และ Lunar Eclipse ในราศีกันและราศีมีนนะคะ ซึ่งสองราศีนี้จะไปเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยครอบครัวแล้วก็การงาน เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูโดดเด่นมากนะคะ ในเรื่องของงาน ดาวพฤหัสนะอยู่ในเรือนที่ 7 นะคะ อันนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความ เรื่องกับเกี่ยวกับคู่ครองนะคะเขาเรียกว่าหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ partner หุ้นส่วน เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ ดูซิในช่วงต้นปีนี้ จะมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า หรือหลาย ๆ ท่านนะคะ มีโอกาสแต่งงานนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็ดาวพฤหัสจะอยู่จนถึงเดือน มิถุนายนนะคะ วันที่ 9 มิถุนายนและจะโคจรออกนะคะ จากเรือนที่ 7 เข้าสู่เรือนที่ 8 อันนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินละ เงินมรดก เงินตกเบิก เงินภาษี return นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีคดีฟ้องร้องเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ปีหน้าก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เงินนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เคลียร์หนี้ ถ้าเป็นปัญหาคดีความเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินทั้งหลายนะคะ โอกาสสูงมากเลยในปีนี้ที่จะเคลียร์หนี้พฤหัสจะเข้าราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนจนถึง 2025 จนถึงมิถุนายน 2026 เนี่ยนะคะ ก็จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องเงิน หรือถ้าเกิดใครเจ็บป่วยนะคะ มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังอยู่ ก็มีโอกาสที่จะหายหรือพบแพทย์นะคะ สามารถรักษาได้ หลายคนอาจจะได้เงินจากการเคลมประกัน เงินตกเบิก เงินภาษีนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่านักศึกษาไปขอทุนการศึกษา ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สามารถที่จะได้รับทุนการศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็ปรากฏการณ์ฟูลมูนที่เกิดในเรือนที่ 4 ถ้าหลายคนจะเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศ เริ่มต้นกิจการใหม่ ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ทีนี้เรามาดูไพ่ใบแรก King of Cups นะ อันนี้เป็นไพ่กษัตริย์ถือถ้วยนะคะ นั่งบนม้าหิน ก็หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงปีนี้นะคะ เป็นปีที่จะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูล โดยเฉพาะนะคะ คนรักนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ คนนี้เป็นคนใจดี เป็นได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะ มาในลักษณะธาตุน้ำนะคะ หรือเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะ ดาวพฤหัสที่เข้ามาเล็งลัคนาเนี่ยนะคะ จะส่งผลทำให้เกิดเขาเรียก positivity เนาะทำให้เกิดโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาถึงคุณเข้ามาได้4เรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหานะคะ เผชิญกับปัญหาอยู่นะคะ จะเห็นว่าไพ่10ถ้วยไพ่10คทาก็อยู่ด้านหน้า แล้วก็ยังมีไพ่3ดาบนะคะ หมายถึงหลายๆคนอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราเป็นกังวลหรือว่ากวนใจเราสืบเนื่องมาในอดีต อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปถึงเรื่องใหญ่นะ อันนี้10ดาบนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ บางคนป่วยเรื้อรังนะคะ หรือภาระหนี้สินนะคะ หรือภาระที่เราไม่ได้ก่อแล้วคนอื่นโยนมาให้เรานะคะ สุขภาพหนี้สินนะคะ การเงินทั้งหลาย ความสัมพันธ์นะคะ ที่มันยังเป็น energy ที่ carry อยู่ในปีนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าของเรา มันเป็นไพ่ด้านหน้า แล้วก็มีไพ่3ดาบด้วย อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเป็นกังวลนะคะ ทีนี้ด้วยความที่ดาวเนปจูนเข้ามาทำมุม 90 องศาถึงเนี่ยนะคะ ใน 8 ปี 9 ปีที่ผ่านมา หลายคนอาจจะไปถูกหลอก ถูกเบี้ยว ถูกโกงนะคะ หรือว่าอาจจะไปเจอปัญหาในเรื่องของ สแกมเมอร์หรือว่าเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ อันนี้อาจจะเป็น energy ที่ carry มาจนถึงปีนี้นะคะ ก็ยังจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ อึดอัดใจนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างถาถมลงมานะ energy มันยังไม่หมด เพราะว่าดาวเสาร์มันยังเดินหน้าถอยหลังอยู่ในราศี มีน แต่ว่าปีหน้า 2026 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป energy ของดาวเสาร์จะหลุดแล้วนะคะ คิดว่า พลังงานที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ในปีนี้เนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายนะคะ แล้วปีหน้าจะเป็นปีที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการที่ดาวเสาร์เข้ามาทำมุม square ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของราศีเกิดหรือว่าลัคนาเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะได้รับอิทธิพลจากมัน ดาวเสาร์อาจจะพังทลายทุกอย่างนะคะ ที่ไม่ใช่ของของเรา หรือดาวเสาร์อาจจะพาภาระและปัญหามาให้ แต่มันจะเป็นปัญหาที่มันเป็นอดีตที่กลับมาสืบเนื่องกลับมา ให้เราพยายามที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้จบภายในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้น energy ของปีนี้เนี่ยมีทั้ง energy ที่เป็น negative แล้วก็ energy ที่เป็น positive นะคะ ระวังในเรื่องของเครดิต ระวังการให้ยืม หยิบยืมนะคะ ระวังในเรื่องของการเงินการลงทุนนะ โดยเฉพาะท่านที่มีองศาปลาย คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมถึง 21 ธันวาคม ดาวเสาร์จะเข้ามาทำมุม 90 องศาถึงนะคะ ดาวเสาร์จะมาดูดพลังงานของเรานะเขาเรียกว่า low energy พลังงานอ่อนนะคะ หรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะเจอปัญหาต่างๆ ที่รุมเร้าเข้ามาในปีนี้ที่รอการแก้ไข นะคะ แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ นะคะ มีไพ่The Magician แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ Energy นี้อาจจะสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเราจะเห็นว่ามันมีไพ่ The Ace of Cups เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้าถึงจุดโหมดของการเริ่มต้น แต่การเริ่มต้นอาจจะไม่ใช่ง่ายนะจะเห็นว่า 10 ดาบมันก็ยังเป็น energy ที่ carry คือดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวเคราะห์กรรม นะคะ มันจะมาพร้อมกับอุปสรรคความยากลำบากและปัญหา แต่ไม่ได้แปลว่าถ้าเราไม่สามารถผ่านพ้นได้ หรือไม่ได้แปลว่าผ่านพ้นแล้วเราจะไม่สำเร็จนะคะ จะเห็นว่ามีไพ่ The Magician ราศีนี้เป็นราศีของนักปราชญ์เป็นดาวพฤหัส นะคะ เป็นคนที่มีความรอบรู้ มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากนะคะ มีปรัชญาในชีวิตสูงนะเหมือนเป็นในหลักโหราศาสตร์เราเรียกว่าโอโซ หมายถึงจิตวิญญาณที่เกิดมาแล้วหลายชาติภพมีประสบการณ์ที่สะสมมามากมายนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใด ๆ ที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ คุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นมันได้นะคะ โดยเฉพาะ The Magician เป็นไพ่ที่มีครบหมดเลย ถ้วยเหรียญคทาดาบนะคะ แล้วก็มี Infinity อยู่บนศีรษะ แต่ว่านะคะจักรวาลจะช่วยคุณด้วยในปีนี้จะเห็นว่ามีมือที่มองไม่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหรือว่าหนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าติดขัดมีปัญหาในเรื่องของการเงิน เดี๋ยวคุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ คนโสดตั้งจิตภาวนาขอคนรัก ก็มีโอกาสที่จะมีคนที่คุณถูกใจเข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้ก็คือมือที่มองไม่เห็นจักรวาลมอบให้ นะคะ แล้วก็มีไพ่ตรงกลางที่เป็น King of Cups นะคะ มีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีไพ่แห่งการช่วยเหลือแล้วก็มีผู้อุปถัมภ์นะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามีไพ่สี่ถ้วยนะเหมือนกับว่ามีคนพยายามจะช่วยเหลือคุณละนะคะ แต่คุณก็ยังนั่งกอดอก เหมือนบางคนมีปัญหาอยู่ แต่ว่าก็พยายามไม่มองถึงปัญหาตัวเอง มีคนพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือ แต่คุณก็ยังปฏิเสธนะคะ อันนี้คือขอให้ยอมรับในการช่วยเหลือที่จะเข้ามานะคะ อย่าพยายามจะคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง หรือพยายามที่จะทิ้งปัญหาแล้วก็ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะทำให้ปัญหาเล็กเป็นปัญหาใหญ่ มันมีขึ้นมาได้นะคะ หลายๆคนอาจจะ carry ปัญหาความทุกข์มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ หรือหลายปี 2-3 ปีต่อเนื่องมา ดาวเสาร์เข้ามา 3 ปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะไม่กลับเข้ามาทำมุม 90 องศาถึงคุณอีกนะคะ เป็นระยะเวลาอันยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครกำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหา ภายใต้พลังงานของมันพยายามจะแก้ พยายามต้องรีบแก้นะคะ ให้มันยากลำบากตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าดวงคุณจะดีแล้ว แล้วคุณต้องมานั่งกลับมานั่งแก้ไขปัญหาที่เหมือนกับว่ามันเป็นโซ่คล้องเราไว้ แล้วแทนที่เราจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามา แต่เรามาติดในเรื่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นอะไรแก้ได้ในปีนี้แก้ให้หมด โอกาสเข้ามารับไว้ก่อนนะคะ อย่าพูดมัวแต่นั่งกอดอกอยู่ หลายคนอาจจะมองว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลา หลายคนอาจจะมองว่าเออฉันทำเองได้ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครนะคะ พลังงานเหล่านี้มันควรที่จะต้องถูกสลายออกไปเนาะ มีไพ่ Queen of Pentacles นะคะ หลายคนอาจจะมีความตั้งใจที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตนเองในปีนี้ อาจจะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ จะเห็นว่ามันมีหนึ่งถ้วยกับหนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ ผู้หญิงคนนี้นั่งมองเหรียญหมายถึงต้องการความมั่นคง อยากจะสร้างความมั่นคงนะคะ หลายคนไปลงทุนในลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนระยะยาว แต่ท่านที่มีองศาปลายไม่แนะนำให้ลงทุนที่มีความสุ่มเสี่ยงนะคะ ท่านที่เกิดตั้งแต่ 17 ธันวาคมถึง 21 ธันวาคม ไม่แนะนำให้ลงทุนที่มีความสุ่มเสี่ยง เช่นการเล่นการพนันนะ invest ในลักษณะของหุ้นหรือว่าระวังพวกคริปโตหรืออะไรที่มีโอกาสที่จะผิดพลาดและเสียหายได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่แห่งความ เขาเรียกว่า พลาดท่าเสียที ล้มละลาย เสียหายเป็นหนี้เป็นสิน อันนี้มันได้หมด เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพลังงานที่น่ากลัวที่มันอยู่ด้านหน้าเรา หรือหลายๆคนนะคะ ตัดสินใจผิดพลาดมาในอดีต แล้วก็กำลังเจอปัญหาตรงนี้ แต่ขอให้มีกำลังใจนะคะ เพราะว่าไพ่ดีๆ มันกำลังจะเข้ามา Full Moon ที่จะเกิดขึ้น New Moon ที่จะเกิดขึ้นในราศีกันย์ ซึ่งเป็นเรือนการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จะมี energy ครั้งแรกในเดือนมีนาคม แล้วก็จะมี energy ที่2นะที่จะเข้ามาก็คือในช่วงวันที่ 21 กันยายน จะเป็น New Moon คือพระจันทร์รอบใหม่นะคะ หลายคนอาจจะเป็นช่วงเวลาในช่วงเดือนกันยายนที่จะคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าหลายคนตัดสินใจออกจากงานในปีนี้นะคะ แล้วก็อยากจะหางานใหม่ ซึ่งปีนี้มันเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดี แต่อย่างที่บอกว่าเสาร์เข้ามาเนี่ย มันคือความยากลำบาก มันคือความล่าช้า มันคืออุปสรรค มันคือติดขัด หลายคนอาจจะตกงานมานะคะ หางานไม่ได้ ปีนี้น่าจะมีโอกาสนะคะ อย่างที่บอกว่ามีมือจากจักรวาลที่มองไม่เห็นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของความรัก ไพ่ใบแรก Lonely ถามว่าเรื่องการเงินมีโอกาสไหมมีโอกาสฟลุกนะคะ มีโอกาสฟลุกได้เงินแบบหล่นจากฟากฟ้า หรือมีโอกาสที่จะมีผู้อุปถัมภ์อย่างที่บอกนะคะ หรือว่าหลายคนตั้งใจที่จะทำงานประกอบอาชีพใหม่นะคะ คุณอยากที่จะหางานเสริม คุณอยากที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตนเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินน่าจะไม่มีปัญหา สุขภาพต้องระวัง การมีผ่าตัดอุบัติเหตุเจ็บตัวไม่สบายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ใช่เนื้อคู่คุณมีโอกาสที่จะจบสูงมากในปีนี้ แต่ว่าเมื่อดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่ 7 ก็น่าจะจบดีเนาะ หลายคนก็มีโอกาสจะได้แต่งงานนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่ lonely นะคะ มีไพ่ hidden feelings มีไพ่ confusion ไม่แปลกใจนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวเนปจูนที่เข้ามาสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ เมื่อได้รับอิทธิพลของดาวเนปจูนอาจจะทำให้พลังงานของความรักมาในลักษณะของความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางคนมีคู่อยู่นะคะ หรือว่ามีคนรักอยู่แล้ว แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณยังอยู่ตัวคนเดียวเนอะ หรือว่าคู่อาจจะทำงานมากนะคะ ไม่มีเวลาให้คุณ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะทำงานมาก อาจจะไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์นะคะ หรือหลายคนอาจจะเป็นช่วงที่ตกหลุมรัก เวลาดาวเนปจูนเข้ามา มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ใน cloud nine เราอยู่ในจินตนาการของอารมณ์ที่โรแมนติกนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าทิศทางของความรักจะไปในทิศทางไหน บางคนก็เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ไปตกหลุมรักแอบหลงรักใครบางคนนะคะ ก็เป็นพลังงานของดาวเนปจูนที่ยังมีอิทธิพลอยู่นะ ดาวเสาร์อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นยากลำบากนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าคุณผ่านพ้นช่วงระยะเวลานี้ไปได้แล้ว เมื่อความสัมพันธ์ฟอร์มตัวแล้วนะคะ ก็จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องราวของความรักรอหลังเดือนมีนาคมนะคะ เกินการเกิดปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น หลังจากวันที่ 29 มีนาคมปรากฏการณ์ New Moon New Moon คืออะไร New Moon คือจุดจบของบางสิ่งบางอย่างให้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็อยู่ในเรือนความรักด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นพลังงานสุดท้ายนะคะ ที่จะอยู่ในเรือนความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ แต่ว่าดาวเสาร์ก็กำลังจะย้ายเข้าสู่เรือนความรักของคุณ 3 ปีเต็มนะคะ ไปดูตำแหน่งของดาวศุกร์ด้วยนะคะว่าตำแหน่งของดาวศุกร์อยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเจาะลึกในเรื่องของความรัก ก็เน้นดาวศุกร์ได้ด้วยนะคะ ราศีของดาวศุกร์ มีไพ่ The World นะคะ มีไพ่ The High Priestess นะ The World ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับความรักในลักษณะของทางไกลต่างประเทศ คู่รักที่อยู่ไกลถิ่นไกลกันนะคะ มีความคิดถึงแต่ว่ายังห่างไกลกันด้วยอุปสรรคระยะทางนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าไพ่หนึ่งถ้วย อันนี้เป็นไพ่ที่อาจจะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ใหม่ๆ energy ใหม่ๆ ที่จะเข้ามานะคะ ส่งถึงชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีไพ่ The Queen of Pentacles อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนธาตุดินนะคะ ก็กันย์นะคะ มังกรแล้วก็พฤษภนะที่จะมีโอกาสเข้ามาด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับในปีนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมถึง 21 ธันวาคมนะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เข้ามาระวังปัญหาสุขภาพนะคะ หรือว่าภาระปัญหาต่างๆที่จะเข้ามานะคะ ผ่านไพ่สองใบนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าในเรื่องของการลงทุน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความสุขมากๆนะคะ ในปี 2025 นี้ สวัสดีค่ะ